ครับ อื้อหือมองไม่เห็นสะพานเลยครับ
มันยังบ่คนในบ้าน
โซตกพี่โซตก
นี่อื้อหือ
ออกกำลังกายในเช้า
โอ้ ต้นใหญ่ครับ
โอ้ใหญ่กว่าคนที่ยัง
อืม
วันนั้นวันนั้นเกียบเรียนอีวันมาทีโซ่
มาอีกแล้ว
อาจารย์
ฮะ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ ไชยบุรี
ประเทศ
อ่าสปปลาว ที่นี่คือสปปลาวครับไม่ใช่สุรินทร์ จะร้อยอยู่
ไปยังไปยังไป เดี๋ยวมันเขาแพงแล้วคนนะ เขาต่อเป็นโค้งง่ายเลย
เป็นตัวช้างเลย
เอาไปให้เขาอนุรักษ์ให้เขาศึกษาเลยนะ เขาวิทยา
แข่งกันชุดมันทุกคนแข่งกันเลย
เจ้าแม่นนี่เราจะให้เจ้าแต่ว่ามันยังไม่มีอุปกรณ์ที่นี่นะ
จับไป ไปจับไปได้นะอย่าไปรีบได้
นุ่มนิ่งไว้ นิ่งนี่ นิ่งไว้เออ นั่งลงนั่งลง นั่งลง
อืม
เอาสบายดีก่อน สบายดีครับมั้ง เอาบน สบายดีผู้ได้เห็นกันนะ อ่านแค่เนาะ คอยคอย
เอาเอาเอา ไป จับมือนี่ไอ้ เอานี่ เอายกขา
ยกขา
ไปไอ้จับไปเออ โอเคขึ้นไว้
เอาขอบใจ ขอบใจคอยกิน เออ ยกอ่ะยกอ่ะยกดีดิยกงามๆยกงามๆยกงามๆยกดีๆงามๆยกดีงามๆยกดีๆยกดียกดีงามๆยกดีๆเอายกดีๆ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  โอเคไป นอนยิบ
วันนี้
เขาเดินมาดิ
ซ้อมเต้นเป็นวันที่สามนะครับ ของน้องบัวเงินนะครับ มาดูปฏิกิริยาว่า เป็นไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอ่ะเริ่มเลยครับพี่ควาน
อ่ะยกอ่ะยกอ่ะยกดีดิยกอ่ะมันสูงสูงยกดีดิยกดีดิยกดีดิสูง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  สูงสูงสูง
เอามือขึ้นด้วยเออสวยสวยเยี่ยมมาก
บนสูง บนสูงบนบนบนสูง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 
เออ เก่งมากครับ นี่
ดีดี
รางวัล
เอานี่ครับ
สองชิ้น
เอาให้รางวัลไป
บนสูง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  บนสูง
เออเก่ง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 
ยกดี
เอา เอามือลงตุ้ยเออ
ดีดี ดีดียกดีดียกดี เออเออ สูงสูงสูงเออสูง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 เออเออเอา เอาเอาน้ำมันกินเลย ไปก่อนเนาะ
ยกมือเวลามันยกมือปุ๊บเอามือเอาลง ได้แล้วได้แล้ว อ่าพร้อมแล้วเลยนะ
ยกอ่ะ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 บนสูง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  บนสูง บนสูงบนสูงบนสูงบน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 สูงสูงบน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 สูงสูงบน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 สูงบนสูง บนสูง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 เออบนสูงสูงบนสูงสูงสูงเออสูงสูงสูงยกเอายกเอายกเอาสูงสูงยกเอายกเอาสูงสูงสูงเออ
พักก่อนพักก่อน พอที่
บนเต้าเนี่ยนี่
เนี่ย
โอ้ยให้ยักษ์กันเอาไป
แล้วอันนี้นั้น
เดี๋ยว
มาเลยนี่ตั้งเดี๋ยว มีเครื่องนึงสองเต้า
ทุกว่ามันมาห้ามห้าอยู่นี่นะ เรื่องไปทุกมัน
เอางี้ไปเนี่ย
เอาอย่างนี้เลย
อ๋อกินข้าว กินข้าวไว้
เขาไปกินเขากินหา
เอาเข้า
นี่ก็มาอีก
ไอ้ เจ้าของ ทำไมคนเล็กเขาใหญ่ๆอาจจะจังหวะ